โอ้ยอีฟอร์แกนเฮดฟอร์แกเอสอร์แกนฟอร์ฟอร์คาตานะไม่มาแล้วเด้อแก้วไม่ต้องเอาละมื้อนี้ผมก็สิมาเอาคาตานะไม่ครับผมผมไม่รู้ว่ามันสิเบิดตัวไหนผมรู้แค่ว่ามันสิออกอันสุดท้ายแล้วคิดว่าสำหรับผมนะทุกคนหมดกี่เพจคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับแต่ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมว่า สำหรับผมเนี่ยมันน่าจะออกอันสุดท้ายแหละสำหรับข่อยนะมันว่าข่อยรวยเกินมันแก้ว จัดนะตามสเต็ปพี่น้องเลือกของสองอย่างที่ว่าอยากได้ให้ตัวเอาออกไปแล้วก็ นี่อย่างวะ skin ปืนอันนี้มีแล้วกดออกเลยนะฮะเอาไปก็ได้แล้วกากดคำว่ายืนยันพี่น้องแก้วพี่น้องสุดยอดครับเริ่มครับผมว่ามันออกอันสุดท้าย มีผู้ใดแบบว่าได้คาตานะแบบว่ากดเธอเดียวได้ปะคอมเมนต์มาบอกกันได้เพียงนะแต่ว่าผมสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะออกอันสุดท้ายนะครับสำหรับคาตานะนะผมเดี๋ยวบึ้งก่อนมันสวยขนาดไหน ว้าวมันสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
อ้ายไก่เจ้าเสียไปไสสองมื้อ
นัดกระเทยไว้หลายคนพอดก็เลยบ่ว่าง แก้วแม่นก็เลยบ่ได้สตรีมพี่น้องยากกระเทยเพื่อน นัดไว้3คนไว้ก็สิแล้วก็สิทัวไป กดเลยกดเลย ผมรู้นะมันออกอันสุดท้ายแท้ๆล่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่อย่างวะระเบิดป่ะกระสร้างมัน กดอีกออกอันสุดท้ายอีกแล้ว เนี่ยแม่งจังไรก็ออกอันสุดท้าย เหมือนรู้นะครับ แน่กระเป๋ามาไหนมาคาตนะออกอันสุดท้ายแท้ ฮะแหละ ฮันหนักหัวเหรอตัวว่าซื้อเลขกระถือกบ่ได้หรอ สุดท้ายอยู่แล้วซื้อเลขกระถือก คันการีน่าเป็นมาเปลี่ยนเป็นกองสลากอยู่ถึงรางวัลที่หนึ่งเหมือน88เทื่อเลย แม่นเลขล็อกกันซ้ำเนี่ย โอ้ เห็นว่าผมแม่งซื้อจังไรกระถือก มันออกสุดท้ายเนาะแก้วได้เรียบร้อยมีคนได้ไป สายดาบผู้ใดบ้านได้ผู้ใดบ้านได้ เอาใครยังไม่ได้ครับคอมเมนต์มาครับ ไอ้ที่เติมให้อะบอสไม่ได้เติมซุปเอาเลย ครับสำหรับแหละ เดี๋ยวเขามาบึ้งก่อนว่ามันงามขนาดไหนสำหรับปืนบ้างนะ สวยอ๋อปืนว่าท่านคาตานะ คาตานะผมมีสุอันนะครับผมเนี่ยผมมีคาตานะทั้งเบิดอัน6อันนะ skin ทั้งหมด6 skin นะผม skin สีชมพู skin ฟ้าผ่าแลบๆสีฟ้าพี่น้อง skin ไฟ แล้วก็ไม่ล่าสุดก็คืออหย่างบุซากุระซากุระคิดว่าซากุระ ซากุระแดงซากุระแดงเนี่ยเนาะ แล้วก็อัน skin แดงเดี๋ยวเขาใส่นี่นะ เอาพอที่จะถือดีหรือเปล่าวะ อันนี้ก็อยากถือด้วยบออันนี้มันหลายพอดอันนี้มันถูกเกินไปเราต้องถูว่าถูเราต้องถือของที่แพงกว่าแบบ แก้ว ถือเมียงอันนี้ละกูสวยการแต่งตัวโคตรคลาสสิก แก้วไปน้องกดไลค์พวกระบบนะผมนะ